ห้าสิบถึงห้าสิบแปดนะฮะ ขึ้นบอลไม่ได้ตัดมาที่ กัปตันทีมของคอมมานโดขึ้นบอลมาเอง ทิ้งบอลไปใกล้ๆ ไปเบอร์สิบเอ็ด ไปแล้วนะเบอร์สิบเอ็ด ลูกนี้ดีดออกนะลูกเป็นลูกทุ่มของทางคอมมานโด คอมมานโดขึ้นบอลมาใหม่นะ แทงบอลมา ตัวหน้าเป้าตัวต่ำลูกนี้กระชากแล้วโอ้โหจะยิงนะตัดสินใจ เตะทิ้งเลยนะโดยเบอร์สี่ของสระบุรี เป็นลูกเตะมุมของทาง คอมมานโด น่าจะเป็นที่เบอร์ เก้าสิบนะฮะ เป็นผู้จะเตะ มุมธงทางด้านขวามือ เป็นขนาดซ้ายนะฮะลูกนี้ คอมมานโดได้เตะมุมธง วางโดยเสาปั่นปั่นเข้ามาโอ้โหดีดออกก็เป็นลูก เตะมุมอีกครั้งนะฮะ เหมือนจะไซด์เข้าด้วยนะฮะลูกนี้ ต้องขอขอบคุณ ที่ สมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสแห่งประเทศไทยนะฮะ เอส เอฟ เอฟ เอส เอฟ เอ นะฮะ แกมโบกับ อ่า SFA ON Tour คอมมานโดนะฮะทั้งสองสปอนเซอร์หลักนะฮะที่เชิญทีมสระบุรีมา กระชับมิตรกันนะฮะ เป็นบอลเตะจากด้านหลังของทีมสระบุรี มาที่แบ็ค แบ็คขวาของสระบุรีเก็บบอลได้ ทิ้งมาให้ประตู อาจจะเป็นลูกเตะมุมนะฮะลูกนี้ โดนผู้เล่นของทางคอมมานโดบีบ ต้องเตะออก เตะมุมครั้งที่สองแล้วนะฮะ คอมมานโด ยกบอลยาวสูงสูงมาที่เบอร์เจ็ด ลูกนี้นะ ถอยหลังโมงนะฮะลูกนี้ สระบุรีเก็บบอลได้เบอร์ยี่สิบสาม มาที่แปดสิบหก โอ้โหใครฮะใคร อ๋อ ตำรวจตัดบอลได้ อาร์ตนะฮะ อาร์ตลิเวอร์พูลใช่ไหมพี่ โอ้โหเจ็ดสิบสี่ แซงหน้าไม่ได้นะลูกนี้นะ โดนรบกวนทางบั้นท้ายนะกรรมการเป่าหมดเวลาครึ่งแรกนะเป็นอันว่าสระบุรีขึ้นนำ เอส เอฟ คอมโมโดสองประตูต่อศูนย์ กินน้ำกินท่าก่อนนะฮะ มันแดดมันแรงนะช่วงนี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นเลทชุดสองสี่สิบห้า อ่าสี่ห้าบวกขึ้นไปนะฮะ